สวัสดีด้วยครับผมนะJUMBOH GUITAR FIRE กันครับ วันนี้เราก็อัดเสียงแบบว่าสดๆจากกล้องเลยนะครับ ก็คือออกจากเจ้าลำโพงเลนนี่ตัวนี้แล้วก็ลำโพงสตูดิโอเลยนะครับ สำหรับเจ้า Sonic Cake MultiBox ตัวเล็กตัวนี้นะครับเสียงดีมากนะครับ ก็ทำไว้หลายเสียงมากๆเลยนะครับ ก็มีตั้งแต่เสียง clean ที่เป็นแบบว่ากีตาร์โปร่ง นะครับเมทัล นะครับแล้วก็อัด ยาวๆไปเลยนะครับผมนะ มีเสียงคลีนต่างๆนะครับ ฟังกันไปเรื่อยๆเลยครับ อันนี้ก็เป็นริทึมนะครับ อะคูสติก ผมก็ ทำไว้ ค่อนข้างจะหลายอันเลยนะครับ เหนียวมือจริงๆนะครับ วา อันนี้เป็น auto wah อื้อหือ ฮิส คือตัวมันเล็กจริงแต่เสียงไม่เล็กเลยนะเสียงคือแบบโหใช้ได้เลย จริงๆแล้วจะทำให้หนาให้นวลกว่านี้ก็ได้สบายๆเลยนะครับ คือได้หมดเลยนะครับ โอ้ดี โอ้โห อื้อหือโลโล OD แตกแบบ EVH นะ อื้อหือไม่ใช่ อื้อหือเงียบกริบแล้วก็ที่สำคัญคือระบบเสียงดีเลย อื้อหือ เสียง clean Clean phaser นะครับผมนะ อันนี้เป็น clean แบบว่า clean tremolo นะครับ อันนี้เป็นเหมือนว่า เป็นแบบว่า clean OD อะไรประมาณนั้น นะถ้าดีดเบาๆเป็น clean ได้ แต่ถ้าดีดหนักๆก็เป็น OD ไม่แตกแตก นะครับประมาณนี้ อันนี้เป็นแจ๊ส โอ้ย อื้อหือได้เลย นะเป็น OD Solo OD Tremolo อื้อหือ นะก็มีแบบว่าเสียง delay แบบว่า มันมือ อื้อหือเสียงแบบนี้พุ่งๆเลย โอ้โหนี่นั่นแบบนั้นหนาเลย โอ้โห เอาเรื่อง อื้อหือ เป็น OD นะครับนะก็ นี่เป็น OD Solo โอ้โห นะฟัง delay แบบชุ่นฉ่ำกระหน่ำใจมากนะกระหึ่มเลยนะครับก็ ใครนะครับสนใจไฟล์เสียงนะครับก็ได้ นะครับโอ้โหมีเยอะมากๆนะครับมีตอนนี้มีอัปเดตล่าสุดก็ประมาณ66เสียงแล้วตอนนี้นะครับคือเยอะมากๆคุ้มเลยนะครับเพียง999 บาท IR preset เสียงเพียบเลยครับผมนะเล็กๆแบบนี้ผมบอกเลยออกงานนอกได้สบายนี่ขนาดผมเล่นเองผมยังชอบเลยเนี่ยอันนี้เป็นของลูกค้านะครับเขาส่งมา set up นะครับคือ ขนาดนั่งเล่นเองเนี่ยยังฟินอะอะไรเงี้ย ดูดิไหมดูนะฟังเสียง delay ไหมโหก้องกังวานมากๆนะดีมากๆนะครับนะก็ จัดไปนะครับใครที่กำลังมองหา sound หรือเอฟเฟกนะครับก็ร้าน JUMBOH GUITAR FIRE ก็จำหน่าย นะครับ พวกนี้อยู่แล้วแล้วกันนะครับนะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับนะส่งมาได้ส่งมา set up ได้นะครับหรือว่าจะ เอามาที่ร้านก็ได้ถ้าตัวไหนลงให้ได้เลยก็จะรอรับได้กลับได้เลยนะครับนะแต่ถ้าตัวไหนต้อง
ออกกำลั
เรียกว่า ยังไม่มีไฟล์เสียงเราก็จะนั่งทำให้ก่อนแล้วก็นัดวัน
งกายแทบตาย
นัดรับกันได้เนาะโอเคประมาณนี้นะครับผมนะ add ไลน์ที่เบอร์โทร 0831655688 JUMBOH GUITAR FIRE ยินดีต้อนรับครับผมนะ set up effect แล้วจัดบอร์ด set up กีตาร์ set up effect เปลี่ยนสายต่างๆครบวงจรที่นี่เลยรับแลก turn สินค้าต่างๆด้วยนะครับนะก็จัดมานะครับอย่าลืมนะครับ add ไลน์ 0831655688 รายละเอียดใต้คลิปเลยนะครับจัดไปแล้วเจอกันจ้า